เดี๋ยวนี้พามาชม 3036E นะครับ36แรงม้ามือ2 1,200 ชั่วโมงมาใหม่ครับ นี่นะครับ เมื่อเช้าลองเอาไปดันดินอยู่หน้าบริษัทดูนะครับผ่านครับ นี่เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดรอบๆรถกันนะครับรถคันนี้ยังไม่ได้เก็บสภาพครับ ดูชุดเพลาหน้าครับ เพลาหน้าแห้งๆครับ ไม่มีคราบรั่วซึมครับ เห็นคราบสกปรกนี่ไม่ใช่คราบรั่วซึมนะครับ เป็นคราบการใช้งานนะครับ เอารั่วซึมมันต้องมีน้ำมันหยดแล้วครับนี่ ไม่มีครับไม่มีคราบน้ำมันครับ นี่แห้งๆเลยนะครับ ช่วงล่างแห้งๆครับ มาดูชุดเพลาท้ายครับ เพลาหน้าผ่านไปมาดูชุดเพลาท้ายครับนี่ เพลาท้ายแห้งๆครับโอ้นี่ครับเมื่อเช้าลองไปดันดินดูนะครับเพลาท้ายแห้งๆนะครับ นี่ดูเพลาท้ายครับ เพลาท้ายแห้งๆเลยนะครับ นี่ดูชุด PTO ครับ แห้งๆเลยนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันนะครับ นะครับ นี่มีแต่คราบจระบีนะครับ ดูนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับ ไม่มีรั่วซึม ระบบไฮดรอลิกด้านหน้านะครับดูเช็คดูดิ นะครับหน้าแห้งๆครับ ไม่มีรั่วซึมไม่มีรั่วซึม เดี๋ยวดูเครื่องยนต์ครับ แบตยังลูกเดิมอยู่ นะครับดู หม้อนมหม้อน้ำไม่เคยแตกครับ ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนนะครับสติ๊กเกอร์ที่ติดมากับรถยังติดอยู่นะครับ ดูเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ก็แห้งๆครับ เครื่องยนต์แห้งๆครับ ทุกอย่างโอเคครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ รถคันนี้ยังไม่ได้เก็บสภาพให้เรียบร้อยนะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดแบบจริงๆจังๆเลยนะครับ วันนั้นก็แค่ล้างฝุ่นนิดหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวจะขับให้ชมครับ เดี๋ยวขับให้ชม ปิดฝากระโปรงลงก่อน คลัตช์เหลือเยอะๆครับคลัตช์นุ่มๆนิ่มๆเลยนะครับ เช็คเกียร์ว่างนะครับ ปิดเปิดสวิตช์ดังแต๊กๆอยู่นะครับ สตาร์ทติดง่ายครับดูชุดใบมีดหน้าครับ ขึ้นลงเร็วครับใช้ได้เลย เดี๋ยวใส่เกียร์ B3 ดูชุดโฟวิวด้านหน้านะครับ นะครับ อันนุ่มๆ ก็เรียบร้อยครับ รถก็ถือว่าสภาพ ดีเลยนะครับ ระบบการใช้งานต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบเกียร์ระบบคลัตช์ ระบบเบรกระบบไฮดรอลิกระบบไฟนะครับ ถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับโอเคนะครับก็ลูกค้าท่านใดสนใจอยากออกรถไถจอห์นเดียร์นะครับเบอร์โทรข้างล่างคลิปนะครับ 092-535-7371 นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ